โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็จะเล่น จี ที เอ กันนะ cutscene นานเราก็เลยข้ามนิดนึงนะ
Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
ทีนี้เราก็ต้องขับจักรยานกลับบ้านอีกโอ้ซีเจชีวิตรันทดจริงๆ
At least it was before I fucked everything up.
ซีเจถึง บ้านเลยนะตอนนี้
Stupid ass out.
เอ่อในทางเข้าบ้านและทางนี้นี่แหละใช่ไหมโอ้ใช่ใช่ใช่นี่ไงบ้านไลไรเดอร์เลยไม่ได้เล่นนานเลยนะทุกคนไปดูคลิปเก่าในช่องเก่าได้นะช่องโบโคแอนเป็ดกาบโอเคนะ ขอโทษนะเพื่อนๆเราขี้
You wanna drive?
เกียจรอ cutscene cutscene น
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
ี้ มันนานไงมันเป็นไอ้สโมะจะตีซีเจแล้วเพราะว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเพื่อนตัวเองเอ้ยเป็นยังไงเป็นลูกน้องเอ้ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
It's not cut.
Ballers! Drive by!
อ้าวแก๊งม่วงแก๊งบาลาดมาอีกแล้วโอ้
Incoming! Oh, motherfucker, my car!
ทำรถบิ๊กสโมะ ระเบิดเลยเฮ้อ
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
ต้องรันทดอีก แล้ว ขับมอ
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
เตอร์ไซค์ เอ้ยมอเอ้ ยขับจักรยานหนีพวกแก๊งบาลาดนะแก๊งม่วงโอเคนะทุกคน
Follow my lead. Takes you back some, huh, C J? Yeah.
โอเคนะตอนนี้ พี่ซีเจของเราก็ถึงบ้านแล้วนะโอ้
What's the matter, fool? You tired?
ถึงบ้านสักทีรันทด
I got with them motherfuckers, though. Sold them.
โอเคนะทุกคนตอนนี้ภารกิจก็ผ่านแล้วเราขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะเจอกัน อี พี สองอาจจะมีก็ได้บ๊ายบาย